สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ทาง Giffarine Channel นะครับ วันนี้ครับรายการของเรามีคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านครับ ที่ส่งมาถาม เดี๋ยวนี้หลายๆคนนะครับพอเปิดทีวีแล้วก็ดูรายการ CEO Talk เนี่ยก็ลุ้นนะครับว่าคำถามของตัวเองได้ถูกนำมาออกอากาศหรือยังต้องรอลุ้นกันต่อนะครับ เพราะว่าเราก็ทยอยทยอยนำคำถามที่ท่านผู้ชมส่งมาออกนำมาออกอากาศกันอยู่เรื่อยๆนะครับ อย่าลืมส่งอีเมลมานะครับ ตามอีเมล address ที่ปรากฏอยู่ด้านหน้าจอโทรทัศน์นี้คำถามของท่านเราไม่ลืมที่จะนำมาออกอากาศอย่างแน่นอนนะครับ และแขกรับเชิญคนสำคัญของเรา ก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัดให้เกียรติมาอยู่ในรายการแล้วครับ แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามครับจากคนที่เรียกว่ามีประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับการขายมาก่อนนะครับ ผู้ถามนี่เป็นสุภาพสตรีครับคุณหมอแล้วก็ทำงานเคยเป็นเซลล์ขายรถยนต์แหละว่าตอนนี้เนี่ยลาออกมาได้ประมาณ
อืม
สอง เดือนแล้วครับ ตอนสมัยช่วงที่เธอเป็นเซลล์แรก ๆ ก็ก็ทำงานแล้วก็มีความสุขดี แต่ตอนหลังเธอรู้สึกว่าเธอถูกกดดันฮะก็คือเร่งยอดมีการกำหนดเป้าที่สูงจนเกินไป จนเธอเองรู้สึกเครียด จึงต้องตัดสินใจลาออก ทีนี้พอเธอลาออกมาได้ สอง เดือนจากการเป็นเซลล์ขายรถยนต์นะครับ ก็มานั่งคุยกับเพื่อน เพื่อนเนี่ยก็เลยชวนเธอให้ทำธุรกิจของกิฟฟารีน แล้วก็บอกว่าถ้าทำกิฟฟารีนแล้วเนี่ยจะสบายนะ เป็นนายของตัวเอง ไม่ต้องเครียด ไม่มีใครมาบังคับ ไม่มีใครมาเร่งยอด ทำธุรกิจแล้วจะมีความสุข ถ้าทำอย่างอื่นแล้วมีความทุกข์เนี่ยมาทำกิฟฟารีนแล้วมีความสุขแน่ๆ เขาก็ฟังเพื่อนแล้วเขาก็มาคิดนะครับ ในขณะเดียวกันเขาก็ลังเล แต่ก็ตัดสินใจสมัครไปนะครับ ในใจเขาเนี่ยมีคำถามซึ่งส่งมาถามคุณหมอเนี่ยแหละครับ เขาบอกว่าถ้าดิฉันลาออกแล้วเนี่ยมาทำกิฟฟารีนไม่เครียดไม่กดดันเนี่ยมันก็เหมือนกับดิฉัน spoil ตัวเอง คือหมายความว่าแบบเปิดโอกาสให้ตัวเองแบบทำอะไรตามใจได้
กลัวตัวเองจะเฉื่อย
เอ่อกลัวตัวเองจะเฉื่อย
ค่ะ
พอเขารู้สึกว่าเขา spoil ตัวเองแล้วเนี่ยงานของกิฟฟารีนมันจะดีขนาดนั้นเลยเหรอทำง่ายๆ ไม่เครียดไม่กดดันและได้เงินเยอะๆอะครับคุณหมอเขาเขารู้สึกว่ามันเป็นอย่างที่เขาเล่ามาจริงเหรอเนี่ยฮะ
เขาบอกว่างานในโลกนี้เนี่ยนะคะ เอางานที่ไม่ใช่กิฟฟารีนนะคะ
ครับ
งานโดยทั่วๆไปเนี่ย ถ้านายจ้างเนี่ยนะคะ จะพยายามผลักดันให้ลูกจ้างหรือลูกน้องเนี่ยทำงานและมีผลงานที่ดีเนี่ย เขาจะใช้วิธีสองวิธีค่ะ
ครับ
หนึ่ง วิธีหนึ่งเรียกว่าการลงโทษ
การลงโทษ
กับสอง การให้รางวัลค่ะ
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เราต้องพูดว่า ถ้าเป็นเซลล์ขายรถยนต์เนี่ยเขาจะมีเป้า
ครับ ครับ
เป้านี้จะถูกกำหนดว่าถ้าไม่ได้ตามนั้นเนี่ยเขาจะสูญเสียอะไรบางอย่าง
อืม
ซึ่งมันจะคล้ายๆกับคำที่ว่ามันเป็นการลงโทษอะค่ะ
ครับครับ
นะคะ นะคะถ้าถ้าไม่ได้ตามเป้าคุณจะอดได้นั่น คุณจะอดได้นี่ คุณจะเสียสิทธิ์นั่น คุณจะเสียสิทธิ์นี่
ครับ
นะคะ แต่กิฟฟารีนเนี่ยจะใช้อีกวิธีหนึ่งคือวิธีของการให้รางวัล
อืม
นะคะ เข้ามาเป็นเจ้าของ Giffarine เนี่ยเราจะพูดเสมอเลยว่าทุกคนที่เข้ามาสมัครปุ๊บ คุณจะเหมือนเป็นเจ้าของ Giffarine โดยทันทีเจ้าของสินค้า
ครับ
สองพัน อย่างโดยทันที เจ้าของศูนย์ธุรกิจ หนึ่งร้อยสิบสาม ศูนย์สร้างเครือข่ายแล้วเนี่ยชวนคนมาต่อๆจากเราแล้วไม่ตัดใครจากเครือข่าย ทุกคนซื้อกินซื้อใช้ในฐานะเจ้าของ คุณเหมือนเป็นเจ้าของบริษัทลูก Giffarine เหมือนเป็นเจ้าของบริษัทแม่ที่คอยดูแล เอาใจใส่สนับสนุนบริษัทลูกให้ไม่ต้องลงทุนและไม่มีความเสี่ยง
ครับ
แต่สิ่งที่เราใช้ผลักดันเจ้าของบริษัทลูกหรือคุณที่ได้ก้าวเข้ามาทำงานในบริษัทของเรานั้นเนี่ยเราผลักดันด้วยรางวัลคือรายได้
ครับ
ถ้าคุณทำงานแล้วดีขยันมีวินัย คุณจะมีรายได้ที่มากขึ้น ถ้าคุณไม่ทำคุณไม่ได้แต่เราไม่ลงโทษ
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเราก็มีระบบสนับสนุน ช่วยให้คุณเนี่ยมีรางวัลมากขึ้นอีก มีกำลังใจมากขึ้นอีก จากการที่มีเป้าการแข่งขันไปท่องเที่ยวต่างประเทศ
ครับ
ทำไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ทำได้ได้ไปเที่ยว
อืม
อาจารย์เอ็นนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้
ใช่ครับ
upline ของคุณที่ที่ท่านที่ถามมาเนี่ยเขาถึงบอกว่ามันไม่กดดัน
ครับ
นะคะมีความสุขไม่มีนอนหลับสบาย แล้วถ้าถามว่าถ้าคุณที่ถามถามว่าเราจะ spoil ตัวเราเองไหมเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ใน Giffarine เนี่ยสิ่งที่ผลักดันให้คุณโตไปข้างหน้าเนี่ยบริษัทแม่มีให้คุณหมดทุกอย่างเลยนะ ทั้งรางวัลทั้งรายได้นะคะ แต่เป้าหมายของคุณต่างหากว่าคุณมีอยากมีรายได้เดือนละเท่าไหร่
อืม ครับ
คุณมีอยากมีรายได้ชนิดต่อเนื่องไหม ชนิดมั่นคงไหม มีทีมงานที่แข็งแรงไหม มันจึงเป็นวิธีการที่ผลักดันคุณเนี่ยให้ทำงานอย่างถูกวิธีให้คุณสร้างทีมงานอย่างถูกวิธี
ครับ
ให้คุณเรียนรู้หลักการการทำงานที่ถูกต้อง ข้อดีของคุณคือคุณเป็นเซลล์มาก่อนค่ะ
อืม ใช่ครับประสบการณ์ตรงนี้สำคัญ
นะคะ ข้อนี้คือความเป็นต่อของคุณนะ คุณเป็นเซลล์มาก่อน คนเป็นเซลล์เนี่ยจะมีทักษะการพูดที่ดี
ครับ
ทักษะการจูงจูงใจคนโน้มน้าวจิตใจคุณได้ดี แต่ที่ที่คุณจะไม่ต้องกังวลก็คือว่าคุณจะไม่ถูกบีบคั้นแล้ว ถ้าถ้าถ้าพี่ฟังไม่ผิดเขาลาออกมาสองเดือนแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ
ลาออกมาสองเดือนแล้วครับ
ไม่ไม่ใช่ว่าลังเลว่าจะลาออกหรือไม่ลาออก
ลาออกมาแล้ว
ลาออกมาสองเดือนแล้วด้วยซ้ำไป แสดงว่าคุณคงเครียดมากจริงๆ กับเป้าที่คุณอาจจะคิดว่ามันยากเกินไป
ครับ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าเป้าใน Giffarine เนี่ยไม่ได้ยากเกินไป และมีเป้าหลายแบบนะคะ เป้าหมายที่แข่งกับตัวเอง เป้าหมายระดับต้นระดับกลางและระดับสูง มันขึ้นกับคุณอยากได้อยากมีแค่ไหนเท่านั้นเองล่ะค่ะ
ครับ ทีนี้คนที่กังวลใจเรื่องการ spoil ตัวเอง เช่นลาออกมาแล้วเนี่ย พูดง่ายๆเป็นนายของตัวเองแล้วครับคุณหมอ การสร้างวินัยให้ตัวเองเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองทำทุกวันทุกวันทุกวัน อันนี้มีเทคนิคในการสร้างวินัยไหมครับคุณหมอ
อ่าต้องยอมบอกคุณคุณที่ถามมาตรงๆว่าในกิฟฟารีนมีคน spoil ตัวเองจนเลิกทำไหมมีนะคะ
ครับ
เพราะว่าที่นี่มันไม่มีกติกามากอย่างที่ว่าไม่มีการบังคับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตาม คุณต้องรู้ว่ามันดีกว่าการที่มันรัดคุณจนกระทั่งคุณถูกบีบให้ลาออกอ่ะให้บีบต้องออกเหมือนเหมือนเหมือนที่ในงานที่ผ่านมา
ครับ ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยข้อเสียมันก็มีอย่างที่คุณว่าเหมือนกันนะ คือถ้าทำไปแล้วขี้เกียจ
อืม
มีรายได้แล้วรู้สึกสบาย ไม่อยากทำอะไรมากไปกว่านี้ก็จะไม่โตมากขึ้น
ครับ
นะคะ เพราะว่ามันไม่มีใครบังคับไงนะคะ ถึงบอกว่าคนเราในวันนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ชอบให้คนบังคับ เราต้องบังคับตัวเราเองค่ะ
อืม
นะคะ เราต้องมีวินัย และวินัยเนี้มันขึ้นกับเป้าหมายจริงๆนะนะคะ
ครับ
มันขึ้นกับว่าชีวิตเรามีเป้าหมายอย่างไร บางคนเนี่ยใช้เป้าหมายเป็นรถคันสวยที่อยากได้ บางคนใช้เป้าหมายเป็นปริญญาบัตรของลูก
ครับ
เป็นบ้าน เป็นอะไรหลายๆอย่างที่แตกต่างกัน แต่ว่าเป้าหมายเนี้ยถ้าเรานึกถึงมันทุกวันทุกวันทุกๆวินาทีเนี่ยเวลาเวลาเราเจอปัญหาบ้าง เจออุปสรรคบ้างเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยเข้มแข็งกว่าคนที่ไม่มีเป้าหมาย
ครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรามีวินัยมากขึ้นได้นะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ท่านที่ถามคำถามนี้มา ก็เห็นแล้วนะครับว่าการเริ่มต้นที่แท้จริงแล้วเนี่ยทุกคนมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ทั้งนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ไอ้งานจะง่ายหรือจะยากเนี่ยครึ่งหนึ่งอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับถ้าเราเป็นคนที่มีความพยายามและมีเป้าหมายที่ชัดเจน
อืม
บางทีทำเรื่องง่ายๆก็อาจจะประสบความสำเร็จแล้วล่ะครับ
และที่สำคัญนะคะ คุณเป็นเซลล์มาน่ะคุณเป็นลูกน้องเข้ามานะคะ แต่หมอจะบอกว่าอยู่ในกิฟฟารีนเนี่ย คุณเป็นนายตัวเองนะ และคุณเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองด้วย และเพดานรายได้ของคุณไม่จำกัดจริงๆ เพราะว่าเครือข่ายที่ได้สร้างมาไม่จำกัดจริงๆด้วยเหมือนกันนะคะ ลองมาฟังดู เราไม่ตัดใครจากเครือข่ายของคุณเลยตลอดไป แล้วทุกคนในเครือข่ายเข้ามาแบบเจ้าของ ใช้สินค้าแบบเจ้าของ ข้อนี้เป็นจุดเด่นที่ชัดเจนมากที่สุดค่ะ
ครับผมเอาละครับวันนี้คำตอบของคุณหมอน่าจะเป็นคำแนะนำที่ดีสำหรับผู้ที่ส่งคำถามเข้ามาถามเรานะครับ ครั้งต่อไปคำถามจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามชมรายการ CEO TALk ครับ วันนี้ผมและคุณหมอต้อยต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ